Safe House ก็
ใช
Safe
่
จบไปแล้ว
House
จบซีซั่นแรกไป
ใช่เป็นไงฮะ
สนุกมาก
เป็นไงคะ
สนุกมากพี่คิมได้ดูไหมครับ
สนุกมาก
ดูทุกวันเลย
อุ้ยจริงเหรอมีความทรงจำกับ Safe House เยอะมากคือแบบตั้งคือกลับมาแล้วแบบซึมไปแบบ
ใช่ เหงาเหงาไปเนาะ
เออมันเหงาเหงาเพราะมันแบบว่าอยู่กับ
อ๋อ
ใช่
เพื่อนมาทั้งหมด7 วันอะไรอย่างเงี้ย
7 วันเหมือนไปเข้าค่ายกับเด็กๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ แต่ถ้าเกิดอยู่ต่อได้ก็จะเลือกอยู่อยู่ดี <laughs> ก็ยังไม่อยากกลับ
ใช่
ใครเป็นคนที่ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยไม่เหมือนที่สุดเลย
ไม่เหมือนที่คิดไว้หรอ
ใช่
ของผมนะผมของ
อืม
อืม
เป็น ภูวินกับข้าวตัง
อ๋อ
อ่า
ใช่เพิ่งรู้ว่าภูวินมีความสามารถในการทำอาหารขนาดนั้นนะ น้องทำอาหารตลอดแบบว่าทุกมื้อที่แบบว่าเขาให้ทำเออแล้วทำ
อืม ทำอาหารเก่งมาก แล้วอร่อยด้วยครับ
อร่อยด้วย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
เออ
อ๋อแล้วก็ข้าวจาน
แล้วข้าวตังก็คือ
ก็ล้างจานทุกวัน
ใช่แล้วตังก็คือ save เพื่อนตลอดเลยแบบเอ้ยแบบไม่เคยได้อยู่กับเพื่อนนานข่นาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช
อ่า
ใช่ฮะ
ของผมเป็นภูวินเหมือนกันครับผมไม่คิดว่าภูวินจะทำกับข้าวเก่งขนาดนี้แล้วก็อร่อย
อ๋อ
อืมใช่
ด้วยอะไรเงี้ยก็เซอร์ไพรส์มากๆส่วนคนอื่นเราก็พอรู้จักกันมาบ้างแล้วก็เดาทางได้ถูกบ้างอะไรเงี้ยใช่
ใช่
แล้วก็พี่อยากรู้ว่าใครเป็นคนที่ตลกที่สุดเลยใน Safe House
นีโอครับ
นีโอใช่
ใช่ใช่พี่ก็คิดเหมือนกันเลย
ก็อยากจะอธิบายยาวๆแต่ก็มันก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเป็นนีโอจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่คือนีโอเขา เป็นคนที่มี energy เยอะมากแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าพูดเยอะมากๆ
อืม
แต่พูดเยอะแบบว่ามีสาระก็มีได้อะไรเงี้ยมีสาระก็มีได้ผมรู้สึกว่าน้องเขาแบบว่าโอ้โหเต็มพลังทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แล้ว
พี่ก็คิดเหมือนกันเลยเพราะว่ามีหนึ่งครั้งนีโอต่างเพลงเองใช่ไหมมัน
แต่งเพลง
อ๋อแต่
ไม่มีไม่มีเธออย่างไงก็เหงา
ใช่ แล้ว
อะไรนะอะไรนะ
คิดถึงเธอ
ไม่ได้อาบน้ำอะไรนะ
เออเออไม่อะไร
ก็มีเฮาเฮา
เกาเกาของพี่ลุกอ่ะ
<laughs> ตัวมันเก่าๆตลกมากแล้วก็ที่โอแต่งเพลงให้เอิร์ธด้วยต้องสองเพล่ง
เอออะไรอย่างเงี้ยตลก ใช แล้วตอนปิดจบนะเขาอะแต่งเพลงให้ทุกคนเลย
ใช่ ใช่ น่ารักมาก
ใครอ่ะเป็นคนที่กินเก่งที่สุดเลยใน Safe House
อ๋อ
ผมให้ปอน
กินเก่งเหรอ
อืม
อ๋อ
อ๋อ ทำไมครับ
เพราะว่า
ทำไม
ตอนแรกอ่ะเอ้ยไม่ใช่ตอนแรกคือผมเห็นปอนกินเยอะมาก
อ่า
บอกว่าตอนเช้าน้องจะกินขนมปังด้วยละ กิน
เออ
อ๋ออ๋อกินเยอะกินเยอะ
ขนมปังแล้วก็แบบมันก็จะกินข้าวแล้วก็แบบเออกินตลอดเลยอ่ะ
เออแล้วคุณเก่งไหม
ตอนเห็นน้องเออน้องมิกกินข้าวแล้วก็กินขนมพี่รู้สึกมีความสุขอ่ะไม่รู้ทำไมเพราะว่าตอนมิสกิน
อร่อย
ผมเป็นคน enjoy eating จริงๆ
อะไร
Enjoy eating ใช่
แล้วแต่จริงๆอะมิกอะเป็นคนที่กินน้อยนะแต่ไม่กินบ่อย
ให้มากๆมัน ใช
กินที่
่
เออกินกินถี่แต่ไม่ได้กินเยอะเออ
เหรอ กินถี่แต่ไม่เยอะ
น้องๆจะมีโอกาสเล่นซีรีส์ใหม่ด้วยกันอีกไหม
อาจจะมีก็ได้ใครจะไปรู้จริงไหมล่ะ
อ่าใครจะไปรู้ใช่ครับ
อืม
ถ้ามีก็ขอฝากไว้เลยแล้วกันแล้วฝากติดตามนะครับผม
เอ อ ฝากรอติดตามด้วยนะครับ
ได้เลยได้เลยแล้วถ้ามีโอกาสเล่นซีรีส์ด้วยกันใหม่อยากเล่นแบบไหนคะแนวแบบไหน
<laughs>
ของผมอยากเล่นแบบแนว ฆาตกรรมอะ
อืมใช่
ใช่แบบเป็นแบบแนว
สืบสวนสอบสวนอะไรอย่างงี้ปะ
สืบสวนสอบสวนแนวโรคจิตนิดนึงอะไรอย่างนี้
อ๋อผมอยากเล่นหนังผีอ่ะ
เออ บางที
ผมรู้สึกว่าหนังผีมันเป็นหนังที่ต้องใช้จินตนาการในการแสดงสูงมากแล้วอยากแบบ
อืม
เอออยากรู้มันเป็นยังไงเพราะไม่มัน โอกาสน้อยเนาะที่จะได้เล่นแบบว่าซีรีส์ผีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ก็เลยอยากลองเล่นดู
เอ้ยอย่างที่ผมอยากเล่นคือเป็นตัวละครที่เป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้า
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าทุกวันนี้คนรอบตัวผมเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมากซึ่งบางคนมองเข้ามาแล้วเขาไม่เข้าใจบุคคลพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง่เราอยากที่จะเป็นแบบตัวกระจาย
อืม ใช ก็สะท้อนสังคมเออใช่ไหม
ความรู้ใช่ว่าแบบเออผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆเขาเป็นยังไง
เออ
อืม
ใช่ผมก็อยากแบบว่าอยากที่จะแบบเผยแพร่ character นี้ให้ทุกคนได้รู้
อืม
แล้วนอกจากแสดงเก่งร้องก็เต้นเก่งแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยใช่ไหม น้องสองคนก็มีเพลงของตัวเองเลยของ
อยากฟังไหมครับอยากฟังไหมครับ
ฟังเลยแล้วของน้องมีคืออะไรคะเพลงชื่ออะไรล่ะคะ
อ่ะ คนแบบไหนครับ
คนแบบไหนครับผมอ่า
ขอร้องนิดนึงได้ไหมคะ
เรานิดนึงเรานิดนึงเออเอาเร็วเร็ว
อ่า เอาจริงๆผมเป็นคนที่เขินในการร้องเพลงมากนะ
ทำไมอะแต่พี่คิดว่ามิกร้องเพลงเก่งนะดีขึ้นมาก
เอาพี่ช่วยร้องด้วย
เอาท่อนฮุกใช่ไหม
โอเคท่อนฮุก
โอเคครับ
หนึ่งสองสามอย่าเป็นคนนั้น
คนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหน
จะมีทางไหน
ที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม ฉันยินดีจะทานฉันจะทานแม้ยากเย็นเท่าไร หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา
ๆดีมากค่ะเพราะมากเลยดีมากหวานมากชอบมาก โอเคแล้วเพลงของน้องเอิร์ธล่ะเพลงชื่ออะไรนะคะ
ของเอิร์ธเหรอครับ เป็นเพลงสายตาโกหกไม่เป็น
ขอน้องนิดนึงให้แฟนๆฟังเลย
ได้เลยครับ หนึ่งสองสาม อยากให้เธอมองสายตา อย่าไปเผยความในใจเก็บเอาไว้แค่ในใจที่ฉันสบตา ไม่ได้ กลัวจะได้ยินคำข้างในเพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น ประมาณนี้ครับ
ฟินฟินฟิน
ฟินฟินฟินนะ
เออชอบอ่ะ
เลยที่ดู fan meeting ของน้องๆด้วยแทนน้องน้องมิก ออกมาเป็นดีเจใช่ไหมแล้วก็ร้องแล้วก็เต้นด้วยเท่มากเลย
ใช่ครับ ขอบคุณ
ใช่ถ้ามีโอกาสมาฮ่องกงเปิด fan meeting อยากทำอะไรอยากโชว์อะไรเป็นพิเศษไหมคะให้แฟนๆฮ่องกง
อยากโชว์อะไรผมอะอยากจะไปฝึก
อืม
skill หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ค่อยถนัดก็คือ skill เต้น
เต้นอ๋อ
อืมอยากเต้นใช่ของพี่เอิร์ธอะ
อืม ของผมร้องเพลงครับ
อืม
เพราะว่าผมอะชอบร้องเพลงแล้วก็อยากจะ up skill เหมือนกัน
อืมอืม
ให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันครับ
เออ
ใช่ร้องเพลงเต้นอะไรเงี้ยก็
ใช่
basic basic ไปแต่ที่
ใช่
เต้นเต้นผมอะเต้น contemp เป็นบ้างเงี้ยก็อยากจะ
อืม
skill เพิ่มให้โชว์ให้เพื่อไปโชว์คนอื่นได้เห็นใช่
อืม
น้องมิกซ์เคยบอกว่าจะเป็นน้องชายที่ดีที่ หาที่ดีแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมแล้วก็เอิร์ธคิดว่าน้องมิกอ่ะเป็นน้องที่ดีไหมแล้วก็ถ้าเต็ม10จะให้น้องคนนี้ กี่คะแนนคะ
ก่อนที่จะคุยจะตอบ <laughs> ผมจะพยายาม
พยายามว่า
<laughs> จะพยายามเป็นน้องที่ดี
คือเขาก็ทำตัวดีอยู่แล้วครับจะมีบางอย่างที่เขา ยังเป็นแบบว่ายังมี เด็กบ้างอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบดื้อบ้างอะไรเงี้ยเราก็ไปปล่อยไปเพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาก็เรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามที่จะแบบสอนพยายามที่จะแบบ
ดื้อบ้าง
นำพาไปในสิ่งที่ดีอะไรเงี้ย ก็โอเคครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆคือเขาน้องเขาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยน้องเขามีความตั้งใจมีความตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานตั้งใจร้องเพลงแสดงอะไรคือเห็นทุกอย่างอะไรเงี้ยก็โอเคก็ยินดีกับน้องด้วยแล้วถ้าถามว่าเต็ม 10 เท่าไหร่
เต็ม 10
ผมว่าก็ตอนนี้ให้9ครับ
ค่ะ อ๋อก็ดีก็ดี
น้อยอะนะ
เต็ม10ไม่ใช่หรอเต็ม 10เต็มร้อยหรอเอาเต็มร้อย
เต็มร้อย
เต็ม 10เต็ม10เต็ม10
หรอ อีก1คะแนนเอาไว้ให้เราแบบว่ามีปรับจูนกัน
อืม
แล้วก็มีไว้แบบ ปรึกษาหารือว่าจะเอาไงต่ออะไรอย่างเงี้ยอีก1คะแนนใช่
อืม ใช่
ได้แล้วสำหรับ Mix Up พี่เอิร์ธเป็นพี่ดีแค่ไหนแล้วก็ถ้าเต็ม10จะให้พี่คนนี้กี่คะแนน
ก็น่าจะเป็น9เหมือนกันแหละครับก็แบบว่ามันก็มีบางเรื่องที่แบบว่าอาจจะแบบต้องมีการปรับจูนกันต้องมีการคุยกันเหมือนกัน
อืม อืม พักผ่อนเยอะๆนะครับ
พักผ่อนเยอะๆนะครับ
พี่ๆทำดีมากแล้วครับคิดถึงจ้า
คิดถึงจ้า
ฝันดีนะครับ
ฝันดีนะครับ
รักนะจ้า
รักนะจ้า
พี่ก็รักนะคะโอเค ค่ะสุดท้ายมีน้องๆมีอะไรที่อยากฝากแฟนๆฮ่องกงไหมครับ
ก็ผมขอฝากผลงานก่อนเลยนะครับรายการ earthmix นะครับผม EMS earthmixspace นะครับแล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่เร็วๆนี้หรือเปล่าฝากติดตามนะครับแล้วก็ถ้าใครคิดถึงผมนะครับก็อยากให้ไปฟังเพลงของผมนะครับสายตาโกหกไม่เป็นนะฮะ
อืม
แล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับก็ขอบคุณมากที่คอยให้กำลังใจเราตลอดเวลาคอย support เราเสมอสองคนเราเสมอนะครับก็
อืม
เราจะเป็นกำลังใจแบบนี้ไปตลอดไปนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคน
โอ้ย
ถ้ามีโอกาสเราอยากมาเจอกัน
อ่าใช่
ไปเจอกันนะครับ
ครับก็เหมือนที่พี่เอิร์ธพูดแหละครับผมก็ขอฝากรายการ EMS earthmix Space นะครับแล้วก็
ครับ
โปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่โอ๊บ
อุ๊ฟ เออ
อาจจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้แต่ว่าขอฝากไว้ก่อนนะครับหรือว่าอย่างที่พี่เอิร์ธบอกว่าใครคิดถึงเราก็ไปฟังเพลงของผมได้นะครับ
ครับ อืม
มีนิทานพันดาวของมีทั้งมิกแล้วก็พี่เอิร์ธเลย
รีรันไหม
ใช่แล้วก็ซีรีส์นิทานพันดาวนะครับผม
ครับ
ได้เลย
ก็ถ้ามีอะไรจะฝากถึงแฟนๆก็น่าจะเป็นขอขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็น
แรงผลักดันไหม
ใช่แรงผลักดันที่ดีให้พวกเราเสมอนะครับก็ขอบคุณที่
ครับผม
support พวกเราครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากนะคร
ครับขอบคุณครัับ
บ
ค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้ดูแลสุขภาพดีๆนะคะ
เช่นกันครับ
ได้ครับบ๊ายบาย
เช่นกันครับ
ได้ค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย